ในที่สุดผมจำเป็นต้องทำคลิปนี้ออกมาจริงๆสินะ เหตุผลว่าทำไมผมถึงเลิกเล่น ROV ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าผมจะไม่ทำแล้ว แต่ก็มีคนมาถามไม่หยุดไม่ว่าจะเป็นในไลฟ์หรือในคลิปก็ตาม เอาตรงๆเลยก็คือผมขี้เกียจตอบและผมเลยเอามาทำคลิปนี้ยำรวมทุกอย่างใส่คลิปนี้พร้อมกัน อันนี้จะเป็นความคิดเห็นของผมล้วนๆเลยนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับตัวผมมันไม่เกี่ยวกับใครเลย ตลอดเวลาที่ผมทำ ROV มาตั้งแต่ สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน แปด วันที่ ยี่สิบห้า จนมาถึงคลิปสุดท้ายที่ผมทำลงไปในปีนี้วันที่ สิบเจ็ด เดือนกุมภาพันธ์ รวมๆแล้วผมทำคลิปเกี่ยวกับ ROV มา สี่ ปีกว่าๆ และทุกคนเชื่อไหมครับว่าตลอดเวลาที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับ ROV มา สี่ ปีนิดๆเนี่ย Garena ROV แทบจะไม่เคยสปอนผมเลย และผมแทบจะไม่โผล่ใน Official เลยไม่แทบสิไม่โผล่เลยต่างหากไม่ว่าจะเป็นบ้านฟ้าหรือใน TikTok แล้วทุกคนจะให้ผมรู้สึกยังไง จะบอกว่าผมน้อยใจก็ได้ แต่ผมทำเกมนี้มา สี่ ปี และผมก็เติมเกมนี้มาเยอะมากรวมๆทุก ไอ ดี แล้วผมเติมไปเกือบครึ่งล้าน แล้วมีอยู่วันหนึ่งที่ผมกำลังตัดสินใจว่าจะไปเล่นเกมอื่นดีไหมผมก็ได้ไปเจอกับคลิปหนึ่งเข้าเขาบอกว่าถ้าเราอยู่ถูกที่เราก็จะมีคุณค่า เปรียบเทียบอะไรสักอย่างกับขวดน้ำที่อยู่ต่างที่ แต่กลับมีมูลค่าที่แตกต่างกัน เปรียบเทียบง่ายๆเลยก็คือน้ำเปล่าในร้านสะดวกซื้อก็คือ ห้า บาท แต่น้ำเปล่าในสนามบินขวดละ ยี่สิบ บาท และความคิดของผมตอนนั้นก็คือกูอยากเป็นน้ำเปล่าในสนามบิน และประมาณต้นปีที่แล้วผมก็ได้ลองทำคลิปเกมอื่นที่ไม่ใช่ ROV อย่างเกม MLBB ซึ่งกระแสตอบรับมันดีมาก แต่ในตอนนั้นผมก็ยังทำ ROV อยู่แค่อยากลองทำอะไรใหม่ๆไปด้วย จนกระทั่ง MLBB เขาได้มาสปอนผม ซึ่งผมทำเกมเขาไม่ถึง สิบ คลิปด้วยซ้ำกับ ROV ที่ผมทำเกือบ สี่ร้อย กว่าคลิปตลอด สี่ ปีคำถามคือเกมหนึ่งที่คุณทำคลิปไม่ถึง สิบ คลิปเขาเห็นคุณและเขาก็จะมาจ้างคุณ กับอีกเกมหนึ่งที่คุณทำคลิปไปแล้ว สี่ร้อย กว่าคลิปกลับไม่เห็นอะไรในคุณค่าตัวคุณเลย และตอนนั้นผมก็คิดได้ว่านี่แหละคือจุดเปลี่ยนของผม คือโอกาสที่ผมควรคว้าเอาไว้ ผมเลยตัดสินใจเลือกเล่นเกม MLBB ซึ่งเขา support creator ดีมาก และเขามีกิจกรรมที่สามารถสร้างรายได้ได้ แน่นอนว่าผมไม่ได้เป็นคนโลกสวย ถ้า creator ไม่มีสปอนมันอยู่ยาก ผมจะไม่พูดว่าเกมไหนดีกว่ากัน แต่หลังจากที่ผมได้เล่น mobile แบบเต็มตัว ผมขึ้นร้อยดาวสองซีซั่นติด และผมก็เติมไปแล้วมากกว่า สามแสน กว่าเพชร ถ้าจะบอกว่าผมมาเล่นเกมนี้เพราะเงิน ผมคงจะไม่เล่นจนขึ้นร้อยดาว และเติมเกือบ สี่แสน เพชร บอกตามตรงเลยว่ามันสนุกและผมตั้งใจว่าจะเก็บเวกซาน่าเม็ดโลกด้วย และนี่ก็คือเหตุผลเกือบทั้งหมดที่ผมเลิกเล่น ROV